สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเข้า Facebook แบบใหม่นะครับแบบยืนยัน2ชั้นนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับให้พิมพ์คำว่า Face นะครับ กดเข้าคำว่า Facebook เข้าสู่ระบบหรือสมัครใช้งานนะครับให้หาคำนี้นะครับแล้วกดเข้าไปครับ แล้วก็มาถึงหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เอาชุดรหัสที่ทาง ลูกค้าซื้อมา ซื้อทางร้านผมไปนะครับเนี่ย บรรทัดแรกนะครับจะเป็น ID นะครับให้คัดลอกนะครับ แล้วก็2คือรหัสผ่านนะครับให้คัดลอกนะครับ แล้วกดวางนะครับ นะครับตามนี้นะครับแล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับแต่รหัสผ่านหรือว่า ID นี่คือแต่ละเฟซจะไม่เหมือนกันนะครับแต่นี่ผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ ให้กดเข้าสู่ระบบครับ เนี่ยพอมาถึงหน้านี้ใช่ไหมครับ มันจะมีตัวเลือกคำว่าลองวิธีครับเนี่ยมันจะให้เรามากดคำว่า เนี่ยกดลองวิธีอื่นแล้วกดคำว่าแอปยืนยันตัวตนนะกดเข้าไปครับแล้วไอเนี้ยมันจะเอาจากไหนมาใช่ไหมครับ ให้เอาจาก2ชั้นนะครับเดี๋ยวผมจะส่งอันนี้ให้นะครับลิงก์ เนี่ย ผมจะส่งอันนี้ให้นะครับ ให้หาคำว่าเนี่ย ไอหัวข้อที่3ครับทางเข้า2ชั้นครับหรือว่าจะเอาข้างล่างก็ได้ครับ ได้หมดแล้วกดตัวบวกข้างบนครับ กดวางครับ แล้วกดวางเข้าไปครับ นะครับหรือว่าจะเอาไอ้สำรองก็ได้ครับ นะครับ ถ้าอันแรกเข้าไม่ได้นะครับ แล้วกดบวกครับ นะครับ พออยู่หน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เอาไอ้2ชั้นนะครับ คำว่า2ชั้นนะครับ หรือว่าโค้ด2ชั้นนะครับ กดคัดลอกครับเอามาทั้งหมดเลยนะครับ กดวางตรงนี้นะครับ แล้วก็จะกดวางตรงนี้ก็ได้ครับกด add แล้วก็วาง2อย่างเลยก็ได้ครับ กด add เข้าไปครับแนบแล้วให้เอาไอ้841มาใส่ช่องนี้ครับแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ต่างกันครับมันก็จะให้โค้ดเราเหมือนกันครับ เนี่ยมันจะเหมือนกันนะตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วนะครับเนี่ยมันจะเปลี่ยนตาม มันจะมีเวลาบอก แต่ข้อเสียไอ้ลิงก์นี้จะไม่มีเวลาบอกครับไอ้ลิงก์นี้จะมีเวลาบอกครับหมดอายุรหัสมันจะเปลี่ยนทุกๆ30วิครับ ให้เราคัดลอกครับ เอามาใส่ตรงช่องนี้ครับแล้วกดดำเนินการต่อครับ กดคำว่าเชื่อถืออุปกรณ์นี้นะครับหรือว่ายืนยันเป็นฉันเสมอก็ได้ครับแต่กดเชื่อถืออุปกรณ์นี้ครับ แล้วกดตกลงครับ นะครับเท่านี้ก็เข้า Facebook ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หากต้องการเช็คคุณภาพให้มาตรงนี้นะครับ กดคำว่ากดคลิกขวานะครับแล้วกดเปิดลิงก์แท็บใหม่ นะพออยู่หน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ แล้วกดตรงนี้ครับ แล้วไปหาคำว่าหน้าหลักของ การสนับสนุนทางธุรกิจครับ กดเข้าไปครับ เนี่ยอันนี้คือ Facebook ปกตินะครับ อันนี้คือเขียวเขียวในขาวนะครับ คือมันจะไม่แสดงสีเขียวนะครับ ยิงแอดได้เหมือนกันครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ ต้องการเปลี่ยนสกุลเงินกดคำว่าตั้งค่าครับ กดเปิดแท็บใหม่ มันจะขึ้นมาด้านบนนะ เนี่ยพอมาถึงหน้านี้ใช่ไหมครับให้กดคำว่าตั้งค่าชำระเงินครับ เนี่ย แล้วก็มันจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมให้กดคำว่าแก้ไขครับ ให้เปลี่ยนตามนี้เลยครับ สกุลเงินไทยประเทศไทย สกุลเงินบาทแล้วก็เวลา กรุงเทพนะครับ +7นะครับ แล้วเลื่อนมาข้างล่างแล้วกดบันทึกครับ นะเท่านี้ก็จะเป็น อันเสร็จสิ้นในการเปลี่ยนสกุลเงินครับ ให้กดคำว่า สองอันนี้ก็ถ้าเราต้องการเติมเงินครับ กด True Money อย่างเงี้ยครับ หลักๆเลยให้เราเทส เงินไปประมาณ 20 บาท หรือว่า 50 บาทก่อนนะถ้าหากเราเติมเข้าไปเยอะ ถ้าบัญชีมันถูกจำกัดมา เราจะไม่สามารถเอาเงินคืนได้จากในบัญชีโฆษณา Facebook นะครับ คือจะเสียไปพร้อมกับเฟซเลยครับ เท่านี้นะครับ นี่คือเรียบร้อยนะครับ ต้องการเติมเงินต้องกดตรงนี้ นี่คือยกตัวอย่างให้นะครับ แล้วก็ให้มาที่หน้าเฟซเลยนะครับ กลับมาหน้าเฟซ เนี่ย ให้มาตรงหน้า Facebook นะครับ แล้วตอนเมื่อกี้ทำไมถึงกดไม่เห็นด้านบนนะเมื่อกี้ผมขออภัยนะครับ เนี่ยถ้าคลิกขวาปุ๊บถ้าหากเรากดเปิด ลิงก์ในแท็บใหม่ครับมันจะขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะมาตรงหน้าที่ผมบอกครับ เมื่อกี้ขออภัยนะครับเมื่อกี้ผมลืมอัดเต็มหน้าจอนะครับ มาตรงหน้า Facebook ปกติครับ เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นในการเข้าสู่ระบบ Facebook เป็นที่เรียบร้อยนะครับ